สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกับผมแอดมินทีเช่นเคยนะครับในอยากเล่าเขย่าขวัญ มีท่านผู้ฟังคนไหนเคยมีประสบการณ์พบเจอกับสิ่งลี้ลับในสถานที่ต่างถิ่นกันบ้างไหมครับ เช่นเราไปเช่าบ้านอยู่ไปต่างจังหวัดหรือไปหอพัก เรื่องที่ผมจะเล่านี้ครับต้องบอกว่ามันมีทั้งความหลอนและก็หักมุมในตอนจบด้วย จะเป็นยังไงไปรับฟังพร้อมกันครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า หักมุมหลอนหอพักผีสิง เรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่เพื่อนเล่าให้คุณแคร์ฟังนะครับซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งแถวย่านหลักสี่เมื่อแปดปีที่ผ่านมา เพื่อนของคุณแคร์ครับมีชื่อว่าคุณโต้นะครับ คุณโต้เนี่ยกับคุณแคร์อายุเท่ากันแต่คุณโต้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือผมจะหงอกมากกว่าคนรุ่นเดียวกัน ด้วยความสงสัยครับคุณแคร์ก็เลยถามคุณโต้ว่า
เออ โต้ ผมแกเนี่ย มันหงอกตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
คุณโต้ก็เลยตอบกลับมาครับว่า เฮ้ยเมื่อก่อนนะมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกแต่ว่ามันมีสาเหตุว่ะ คุณโต้ครับก็เลยเริ่มเล่าเรื่องราวให้คุณแคร์ฟังครับว่า เมื่อประมาณแปดปีที่ผ่านมาครับคุณโต้กับแฟนเนี่ยย้ายเข้าไปที่หอพักที่อยู่แถวหลักสี่เป็นซอยตันหอพักจะมีทั้งหมดห้าชั้นครับสภาพโดยรอบค่อนข้างร่มรื่นคุณโต้พักอยู่ที่ชั้นห้าห้องห้าศูนย์ห้า แต่ห้องนี้ครับมีลักษณะที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือภายในห้องนั้นจะมีประตูเชื่อมไปยังห้องห้าศูนย์หกที่อยู่ห้องข้างๆที่เรียกว่าเป็นห้องคอนเนตครับ หลังจากที่จัดข้าวของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแฟนของคุณโต้ก็ขอตัวกลับบ้านที่ต่างจังหวัดก่อนคุณโต้จึงไปส่งแฟนขึ้นรถและกลับมานอนที่ห้อง สักพักครับก็ได้ยินเสียงเคาะประตูตรงทางเชื่อมไปยังห้องห้าศูนย์หก คุณโต้ตกใจครับคิดว่าเฮ้ยใครวะมาเคาะประตูดึกๆดื่นๆป่านนี้จึงลุกขึ้นไปเปิดประตูก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งครับยืนยิ้มให้ ผู้ชายคนนั้นพูดขึ้นว่า สวัสดีน้องน้องเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่เหรอ ยินดีที่ได้รู้จักนะพี่ชื่อยุทธ คุณโต้ก็เลยแนะนำตัวกลับไปครับคุณยุทธก็เลยชวนคุยเรื่อยเปื่อยครับตามประสาจนคุณโต้เนี่ยมาสะดุดคำหนึ่งที่คุณยุทธถามมาว่า น้อง <laughs> น้องน้องกลัวผีหรือเปล่าเนี่ย คุณโต้นึกในใจครับอืมแกจะมาไม้ไหนเนี่ยจึงตอบว่าเออผมยังไม่เคยเจอครับพี่แต่ก็กลัวเหมือนกันนะ พี่มีอะไรหรือเปล่าอ่ะถึงถามแบบนี้ พี่ยุทธเลยตอบกลับมาว่า <laughs> ไม่มีอะไรหรอกพี่ก็ถามไปอย่างนั้นแหละเออถ้าน้องมีอะไรก็เคาะประตูเรียกพี่ได้ตลอดนะส่วนมากพี่ก็จะอยู่ในห้องนี่แหละ คุณโต้ก็ตอบกลับไปว่าขอบคุณนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนข้างห้องกันไป คืนนั้นครับคุณโต้นอนไม่ค่อยหลับครับอาจจะเพราะว่าแปลกที่แปลกทางจนเวลาประมาณตีสองก็ได้ยินเสียงครับเหมือนกับมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ใต้เตียง มันเป็นเตียงไม้นะครับลักษณะเสียงเหมือนหนูวิ่งตุบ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 ไปมา คุณโต้ก็นอนฟังนิ่งๆครับคิดว่าเอ๊ะจะหาวิธีไหนที่จะทำให้หนูเนี่ยมันออกจากใต้เตียงได้คือรำคาญประมาณนั้นนะฮะ ในขณะที่กำลังนอนฟังอยู่นั้นเสียงมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆครับ จนเหมือนกับมันชักไม่ใช่เสียงหนูแล้ว มันจากตุ๊บๆเนี่ยมันกลายเป็นปึ้งปึ้ง มันเหมือนมีคนเอามือตบที่ปลายเตียงครับ จากเสียงตบเริ่มกลายเป็นเสียงเล็บที่ขูดไปกับฝาไม้ของเตียง คลืด คลืด คุณโต้นอนฟังอยู่นานครับเริ่มแน่ใจแล้วว่าไม่ใช่เสียงหนูแน่นอนจึงลุกขึ้นนั่งในจังหวะนั้นเองครับก็มีเสียงคนเอามือตบที่ปลายเตียงดังปึ้ง จนฝาเตียงด้านข้างเนี่ยดีดเปิดออกเลยฮะทำให้เห็นเป็นช่องดำๆใต้เตียง คุณโต้สะดุ้งครับดีดตัวลุกขึ้นจากเตียงพลางคิดว่าเฮ้ยไม้มันดีดออกมาได้ไงวะ จึงเดินไปเปิดไฟดูครับแล้วก็หยิบไฟฉายมาส่องดูที่ใต้เตียงเพื่อดูให้แน่ใจว่ามันมีอะไรอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า แต่ก็พบเพียงแค่ฝุ่นผงกับหยากไย่ครับจึงสรุปเอาเองว่าเตียงมันคงเก่าครับเวลาทิ้งตัวลงนอนไปเนี่ยทำให้น็อตหรือหมุดยึดมันคลายตัว คุณโต้ก็เลยอ่ะดันแผ่นไม้ที่อ้าออกกลับเข้าที่ ได้ยินเสียงพิยุทธเคาะประตูครับไอ้น้อง เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงทุบอะไรในห้องหลายรอบแล้วเนี่ยมีอะไรช่วยเปล่า คุณโต้จึงเดินไปเปิดประตูแล้วบอกว่าอ๋อพี่ไม่มีอะไรครับเตียงมันลั่น พี่ยุทธเลยบอกว่าอืมเหรอ พี่ก็นึกว่าเองอะโดนแล้ว <laughs> คุณโต้ไม่ได้คิดอะไรมากครับคิดแค่ว่าพี่ยุทธคนเนี้ย ต้องเป็นคนนิสัยเสียแน่ๆถึงชอบมาอำเรื่องอะไรแบบนี้ประมาณนั้น ในคืนนั้นครับคุณโต้ก็นั่งดูทีวีทั้งคืนเพราะว่านอนไม่หลับครับอาศัยนอนช่วงกลางวันเอาจนคืนต่อมาครับก็ยังนอนไม่หลับเหมือนเดิมรู้สึกระแวงไปทั่วกลัวว่านอนไปแล้วจะได้ยินเสียงอะไรอีกพอเวลาย่างเข้าตีสองครับเสียงใต้เตียงก็เริ่มดังขึ้นอีกเริ่มจากเสียงตุบๆก่อนนะดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนคืนแรกไม่มีผิด คุณโตเริ่มคิดในใจแล้วว่า แบบเนี้ยมันไม่ปกติแล้วอ่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ ควรทำยังไงดีหรือจะเดินไปเคาะห้องข้างๆให้พิยุทธมานั่งคุยเป็นเพื่อนดีหรือเปล่า ในขณะที่กำลังนั่งคิดอยู่ครับแผ่นไม้ข้างเตียงแผ่นเดิมมันดีดออกมาดังปึ้ง ถึงคุณโต้จะสะดุ้งครับแต่ก็ยังนอนนิ่ง ดูสถานการณ์ต่อว่า ถ้าเจ้าแผ่นไม้มันดีดเปิดออกมาแล้วเนี่ยเสียงต่างๆที่อยู่ใต้เตียงจะหายไปหรือเปล่า ถ้าเสียงทุกอย่างหายไปแสดงว่ามันเป็นเพราะเตียงครับ คุณโต้ก็เลยนอนมองไปที่มุมเตียงที่แผ่นไม้มันดีดออกมา ปรากฏว่าคุณโต้เห็นมือครับ ยื่นออกมาจากช่องโหว่ที่เป็นไม้ที่มันดีดตัวออกมา ลักษณะครับเป็นมือขาวๆซีดเล็กๆโผล่ออกมาครึ่งแขนฮะ คุณโต้มองด้วยตาที่เบิกโพลงฮะ แขนสีซีดนั้นค่อยๆงอศอกขึ้นมาและตบลงบนเตียงตุบตุบ มันเหมือนกับกำลังควานหาอะไรสักอย่างอยู่บนเตียงอะครับ มือนั้นยังคงควานหาเฉียดปลายเท้าของคุณโต้เพียงนิดเดียวคุณโต้อยากจะหุบขากลับมาครับแต่ความกลัวนั้นมีมากเกินไปจนทำให้ตัวรู้สึกชาได้แต่นอนตัวแข็งจ้องสิ่งที่น่าขนลุกด้วยความหวาดกลัวสุดขีด มือเล็กๆที่ซีดนั้นค่อยๆหดกลับเข้าไปครับแต่กลับมีอีกมือหนึ่งเป็นมือข้างขวาค่อยๆยื่นขึ้นมาจากด้านขวาของเตียงและตบลงบนที่นอนเหมือนพยายามคลำหาอะไรสักอย่าง ตึบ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  จากที่ยื่นออกมาทีละข้างตอนแรกครับตอนนี้มันยื่นออกมาพร้อมกันสองข้าง ทั้งซ้ายและขวาเลยฮะ ค่อยๆตบลงบนที่นอนเบาๆตึบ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  คุณโต้ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากนอนตัวสั่นอยู่กลางเตียงไม่รู้จะทำยังไงฮะสวดมนต์ไปแล้วกี่จบก็ไม่รู้สักพักใหญ่ๆครับมือทั้งสองข้างนั้นก็ค่อยๆหดกลับไปใต้เตียง คุณโต้คิดในใจว่าต้องรีบวิ่งไปเคาะห้องพิยุทธให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นแย่แน่ๆ แต่ยังไม่ทันได้ขยับตัวครับคุณโต้ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างๆเตียง คล้ายกับเสียงเหมือนคนลากอะไรบางอย่างครับด้วยความสงสัยคุณโต้เลยค่อยๆผงกหัวขึ้นช้าๆเพื่อไม่ให้อะไรก็ตามที่อยู่ตรงนั้นรู้ตัวครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นครับเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีหัวครับและก็น่าจะไม่มีขาด้วยใช้มือลากลำตัวอยู่ข้างเตียงคลืดคลืดแล้วใช้มือป่ายขึ้นมาบนขอบเตียงค่อยๆดึงลากลำตัวไปเรื่อยๆครับคลืด คลืด เหมือนกำลังคำหาอะไรสักอย่างอยู่ในห้องคุณโต้คิดว่านาทีนี้คือที่สุดแล้วฮะนอนตัวเกร็งจนปวดเมื่อยไปทั้งตัวไม่รู้จะทำยังไงฮะตัดสินใจดีดตัวลุกขึ้นจากเตียงกระโดดทีเดียวไปถึงหน้าห้องประตูข้างๆทุบประตูเรียกพี่ยุทธครับพี่พี่พี่ช่วยด้วยพี่สักพักได้ยินเสียงอีกฝั่งตะโกนมาเออเออน้องมีอะไร และก็รีบเปิดประตูพรวดเข้ามาครับคุณโต้พูดด้วยเสียงตะกุกตะกักครับพี่พี่พี่ผมผมโดนผีหลอกพี่ผมโดนผีหลอกพี่ พี่ยุทธพูดแทรกขึ้นมาว่าน้อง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 ใจเย็นๆก่อนนะแป๊บหนึ่ง น้องฝันอะไรหรือเปล่า คุณโต้ก็เลยตอบกลับว่าไม่ไม่ได้ฝันครับพี่ผมยังไม่ได้นอนเลยเตียงมันเปิดออกมาก่อนพี่แล้วแบบพี่ยุทธแกก็เลยพูดเสียงนิ่งๆครับว่า เฮ้ย คนที่มาเช่าคนก่อนน้องเนี่ยเขาก็เจอนะแต่คงไม่เจอหนักเหมือนน้องหรอกมั้ง ระหว่างนั้นครับคุณโต้ก็เลยกลับไปมองที่เตียงผู้หญิงที่คลานอยู่รอบห้องตอนนี้หายไปแล้วครับคุณยุทธก็เลยพูดออกมาคำนึงว่า น้อง น้องกลัวผู้หญิงคนนั้นเหรอ คุณโต้ก็เลยตอบในขณะที่กำลังสอดส่องสายตาไปรอบห้องครับ ก- กลัวสิครับพี่ถามได้ คุณยุทธก็เลยถามเสียงเย็นๆครับว่า แล้วน้องไม่กลัวพี่เหรอ พอคุณโต้ได้ยินแบบนั้นครับ ก็เลยหันกลับมาทันที ปรากฏว่าไม่มีใครยืนอยู่ตรงหน้าคุณโต้แล้วฮะ มีเพียงแค่ความมืดสลัวๆ คุณโต้เพ่งมองเข้าไปในห้องคุณยุทธ เป็นห้องมืดๆที่ว่างเปล่า แสงไฟจากด้านนอกสอดเข้ามาทางระเบียง ทำให้มองเห็นว่าเตียงนั้นไม่ได้ถูกคลุมผ้าไว้ เป็นแค่ฟูกเก่าๆครับ ประตูเสื้อผ้าเปิดทิ้งไว้ทั้งสองบาน เพื่อระบายอากาศ มีกลิ่นละอองฟุ้งฝุ่นกระจายไปทั่วห้อง ในขณะนั้น คุณโต้ลืมเรื่องของผู้หญิงที่คลานอยู่รอบเตียงทันทีครับ อึ้งอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ในหัวตีกันมั่วซั่วไปหมด คิดว่าคุณยุทธหายไปไหน ความกลัวแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย เริ่มจุกที่ท้องน้อยครับ จนทำให้คุณโต้เข่าอ่อน ทรุดตัวลงนั่งคาประตู พยายามมองเข้าไปในห้องคุณยุทธ เผื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่การล้อเล่น จังหวะนั้นครับ สายตาเหลือบไปมองที่โต๊ะเครื่องแป้ง ปรากฏว่าเห็นหน้าคุณยุทธครับโผล่ออกมาในกระจก เปล่งเสียงแหบๆออกมาว่า น้องไม่กลัวพี่เหรอ <laughs> ในความกลัวที่สุดบรรยายออกมาได้ คุณโต้ตะเกียกตะกายมาเปิดประตูห้อง แล้ววิ่งหนีลงบันไดแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ มารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่ตัวเองกำลังนั่งอยู่หน้าเซเว่นหน้าปากซอย นั่งตัวสั่นจนถึงเช้า วันรุ่งขึ้นครับ แฟนก็กลับมา คุณโต้จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้แฟนฟัง และขอย้ายออกในวันนั้นเลย ก่อนที่จะออกนั้น คุณโต้ก็ได้เข้าไปถามผู้ดูแลครับว่า หอพักเนี่ย มันมีอะไรหรือเปล่า แน่นอนครับว่าผู้ดูแลไม่ยอมบอกครับ บอกแค่ว่าโฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกพี่ หลังจากนั้นครับ เวลาผ่านมาประมาณสองอาทิตย์ ด้วยความที่ยังคาใจครับ คุณโต้จึงกลับไปถามคนที่อยู่แถวนั้น เป็นแม่ค้าที่ขายของอยู่ในซอย แม่ค้าบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาศัยอยู่ในห้อง ห้าศูนย์ห้า กับสามีชาวจีนครับ แต่ผู้หญิงเนี่ยแอบเล่นชู้กับผู้ชายข้างห้อง นั่นก็คือคุณยุทธนั่นเองครับ ทีนี้สามีจับได้ครับ จึงฆ่าทั้งคู่ และตัดหัวกับขาของผู้หญิงตัวเองครับ ทยอยเอาออกไปทิ้งด้านนอก จนเหลือแค่ส่วนของลำตัว แต่ก็โดนจับได้ซะก่อน เหตุนี้ครับ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณโต้มีผมงอกก่อนวัยอันควร และนี่ครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคุณโต้ฮะ ต้องบอกว่าหลอนมาก หลอนที่เจอผู้หญิงไม่มีหัวครับ ไม่มีขา คลานลำตัวอยู่ในห้อง และยังมาหลอนหักมุมกับคุณยุทธที่ไม่มีตัวตนครับ เป็นผีอีกผีหนึ่งที่อยู่ข้างห้อง ต้องบอกว่าเจอสองเด้งเลยทีเดียวฮะ ก็ใครนะครับที่มีประสบการณ์น่ากลัวแบบนี้นะฮะ ก็สามารถส่งเรื่องของท่านนะครับ มาในเพจอยากเล่าเขย่าขวัญ วี สอง นะครับ วี สอง ด้วยนะฮะ เพราะว่าอยากเล่าเขย่าขวัญอันแรกเนี่ย ผมไม่ได้ทำแล้วนะครับ ก็ใครที่มีเรื่องเล่าแบบนี้สามารถส่งมาได้ ถ้าเรื่องของท่านครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัว ผมจะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังท่านอื่นได้ฟังกันครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ